แล้วที่แรกบนเกาะเต่าของเรานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 20 นาทีจริงหรือ
เป็นไงไหวเปล่า
ไม่ดู ดูอีกทีดีกว่า ที่นี่ชื่อว่า John-suwan ViewPoint ค่ะ หลังจากที่เราไปปีนเขากันเหนื่อยแล้วเนาะมองวิวสวยๆกันสักหน่อยนะ ว่ายน้ำมองเห็นวิวทะเลได้เลย ที่นี่วิวดีมาก ถึงแล้วเกาะนางยวน ฮัลโหล เราอยู่กันที่สนามบินสุราษฎร์ธานีค่ะ เราจะไปเที่ยวเกาะเต่ากัน
ตลาดเกษตรครับ
รถออกแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปตลาดเกษตรกัน ถึงแล้วที่พักเรา
Yes.
เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอิน แล้วก็ไปตลาดศาลเจ้ากัน
ดึกแล้วไปไหนเนี่ย
ไม่บอก
บอกหน่อยเถอะ
ถึงแล้วจะบอก
ไปไหน
ไม่บอก ไม่บอก เราอยู่กันที่ตลาดศาลเจ้ากันแล้วค่ะ ที่เนี่ยของกินเพียบเรียกว่าถูกใจสายกินกันเลยทีเดียว เราเดินมาเรื่อยๆนะ ก็มาเจอร้านนี้ค่ะ เห็นคนเยอะดี ก็เลยต้องลองหน่อยจ้ะ ร้านนี้ชื่อว่าข้าวต้มหน้าศาลเจ้าค่ะ แล้วก็นี่ที่เราสั่งมาก็จะเป็น ผัดมะเขือ เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
แล้วก็
ปลานึ่ง ปลานึ่งซีอิ๊ว
ปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ กินกับข้าวต้มร้อนๆ
Yes.
ร้อน
ลืมเป่า อิ่มแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะ ไหนๆก็มาที่นี่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อ
โอ้โอ้เอาอันนี้ให้อันหนึ่งตอนเด็กๆชอบกินมากเลยอ่ะ
เอาลูกหนึ่งจ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ อ๋ออะไรนะ เออลืมชื่อ
อร่อยปะ
กินยังไม่ถึงข้างในมันมีไส้ป่ะ
ใช่มีไส้แต่ว่ามันต้องผ่านแป้งไปก่อนหลายๆชั้น เดี๋ยวอู้กินแป้งไปก่อนนะเดี๋ยวพี่กินไส้แล้วกัน
ยังไม่ถึง ไม่หลอกให้กินไปเนี่ย
นิดนึงนิดนึงอุ๊บเร็ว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 
เดี๋ยวไปดูว่า มีอะไรกินอีก ยังไม่อิ่ม เดินมา ตามตลาดศาลเจ้าเนี่ยค่ะมาเจอวัดวัดหนึ่งชื่อว่าวัดไซ
วัดใส่บันดอน
บ้านดอนข้างในนะมีขายของด้วยอ่ะแล้วก็มีดนตรีสด น่ารักมากเลย
ได้อะไรมาบ้าง
ได้หมูปิ้งไว้กินเช้าพรุ่งนี้ค่ะแล้วก็ อะไรอ่ะไข่เค็มลาวา แล้วก็ มะม่วงเบาไว้กินบนเรือ
พรุ่งนี้เมาเรือแน่ใช่ไหม
กลับห้องกันดีกว่าต้องไปพักแล้ว เช้านี้เรากำลังเดินไป ทานอาหารเช้ากันที่ร้านเสรีแต่เตี้ยมค่ะเพราะว่าเราเหลือเวลาอีกนิดหน่อยก่อนที่เราจะไปขึ้นเรือที่ท่าเรือ ที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องติ่มซำนะแต่ว่าเช้าๆเงี้ยเนาะเราก็อยากกินอะไรที่มันเบาๆใช่ไหม เออ ครั้งนี้เราเลยไม่ได้สั่งติ่มซำค่ะเราสั่งเป็นอาหารเช้าก็จะเป็นโจ๊กหมู อันนี้เป็นซาลาเปาทอดคิดว่าคงเข้ากันดีอ่ะแล้วก็บักกุเต๋นี่ขึ้นชื่อเขาแนะนำชาร้อนค่ะแล้วก็อันนี้นมเย็นเอ้ยนมร้อน
ร้อน
มองยังไงเป็นเย็นนี่ไม่มีน้ำแข็งเลย ก่อนเราจะไปท่าเรือนะคะเราก็มาแวะเติมคาเฟอีนกันก่อนที่โาน ชื่อว่ามามาเพค่ะร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับซอยที่เราไปกินติ่มซำอ่ะไม่ใช่ไปกินโจ๊กเมื่อเช้าที่อะไรนะเสรีแต่เตี้ยม
ใช่ ร้านเสรีแต่เตี้ยม
กาแฟเขาโอเคนะรสชาติดีเลยมีทั้งคั่ว
คั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มให้เราเลือก
กลาง ให้เราเลือกค่ะถ้าใครหาร้านกาแฟแถวเนี้ยมาดูตรงนี้ได้ ค่ะ
ขอบคุณครับพี่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่ลืมอะไรนะวะเฮ้ย ไม่ อุตส่าห์ขอบคุณเขาซะดีอย่างเงี้ยแล้วลืมทุกที <laughs> เป็นเรื่องที่เราแบบว่าต้องปรับปรุง เช็คอิน เรานั่งรอเรือกำลังจะไปเกาะเต่ากันค่ะก็คิดว่าใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงนะก็ถึงประมาณ3 โมง นานเหมือนกันเนาะอูคิดว่าถ้าไปทางชุมพรน่าจะเร็วกว่านี้นะใครไปลงที่นู่นอ่ะคิดว่าน่าจะดีกว่าแต่ไม่เป็นไรเราก็นั่งชิลๆไปเมาเรือกันไป <laughs> เดี๋ยวก็ถึงเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Fisherman เกาะเต่าโฮเทลแล้วค่ะ เข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ก็จะเป็นเตียงเนาะ แล้วก็ ด้านในก็จะเป็นอันนี้ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นไม่มีอะไร ห้องน้ำเขาจะเป็นสองฟากนะ นี่ ที่พักของเราจะอยู่ชั้น2ค่ะ ถึงแล้วที่แรกบนเกาะเต่าของเรานะ ที่เรามาเที่ยวกัน ปากลับ
เดี๋ยวสิ
เราเล่นเขาบอกว่าเดินเท้าขึ้นไปจนถึงวิวพอยต์เนี่ยประมาณ 20 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 20 นาทีจริงหรือเปล่า
เป็นไงไหวเปล่า
ก็ดี
ยังไม่ถึงเลยนะ
ตาย
ขอกินน้ำหน่อย ไปต่อ
ไปต่อ ถึงแล้วทุกคน ที่นี่ชื่อว่า John-suwan ViewPoint ค่ะ เป็นอ่าวสองฝั่ง ดูสิ สวยมากๆเลย หลังจากที่เราไปปีนเขากันเหนื่อยแล้วเนาะ เราก็ขอมา relax กินข้าวกันที่นี่ มองวิวสวยๆกันสักหน่อยนะคะ ที่นี่ก็คือ Blue Heaven Resort เป็นร้านอาหารข้างบนนี้ค่ะ วิวที่เนี่ยคือที่สุดอะลองดูดิ เนี่ย เราสั่งแบบว่าที่เขาเป็นเมนูแนะนำใบเหลียงผัดไข่ค่ะ หมูฮ้อง ใช่ป่ะ หมูฮ้อง แล้วก็มัสมั่นไก่ค่ะ ยังไม่หมด วันนี้เราไปที่ไหนกันมาบ้างนะ ปีนเขาไปกินข้าวที่ Blue Heaven ดูวิวมุมสูงเนาะ สวยมากๆ แล้วก็ตอนนี้ เรายังกลับมาชิลกันต่อค่ะ ที่รีสอร์ทของเรา เขามี pool bar ร้านอาหารด้วย ให้เรานั่งชิลนั่งเล่นกันสบายเลย แล้วก็ ที่เห็นข้างหลังนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ อันนี้พายุเข้า แต่ว่าดีเรากำลังรู้สึกว่าพรุ่งนี้เราจะได้ไปดำน้ำเราก็อยากให้ตกไปเลย เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะได้อากาศโปร่งๆนะ นี่หน้าตาอาหารเช้าวันนี้ค่ะ น่ากินมาก มีให้เราเลือกกี่เซตนะสี่เซต
มีทั้งหมด4เซต อันนี้สั่งเซตที่1กับเซตที่2
ตอนนี้เราอยู่บนเรือค่ะกำลังจะไปที่เกาะนางยวนตื่นเต้นมากๆเลย วันนี้มีคนเยอะเลยค่ะ อากาศก็ดี ถึงแล้วเกาะนางยวน ใครมาเกาะเต่าก็เป็นที่ไฮไลท์แหละที่ทุกคนต้องมากัน เรากำลังเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ ที่เป็น viewpoint ที่เห็นมองเห็นวิวสวยๆอะค่ะ แล้วเกาะเนี้ยน่ารักมากๆเลยนะ เขาไม่ให้เอาขวดพลาสติกขึ้นมาบนเกาะด้วยอะอนุรักษ์มากๆเจ๋งเนาะ เย็นนี้เรามาเดินเล่นกันที่หาดทรายรีค่ะ มาดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็มานั่งทานข้าวกันที่ Whitening ร้านอาหารริมทะเลเนี่ยค่ะ อาหารเย็นของเราวันนี้ก็จะเป็น แกงส้มปลากระพง ยอดมะพร้าวอ่อน ชื่อมันยาวอ่ะลืม แล้วก็ หมูย่างจิ้มแจ่วค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลย แต่ว่าวิวอะสวยมากเหมือนกัน แย่งซีนไปเลย ว่าเดี๋ยวเรา หาร้านนั่งชิลกันอีกสักร้านหนึ่งนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะกลับกันแต่เช้าเลย ก็คงไม่ได้มีเวลาไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้เราก็เลย search Google กัน ก็เจอร้าน Lotus Bar อยู่ท้ายๆหาดทรายรีนี่เองอ่ะ จะลองเดินไปดู เดี๋ยวไปดูว่าเป็นไง ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์ธานีค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วล่ะ ทริปนี้เราไปมาหลายที่เลยสนุกมากๆ เราเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย